เออเออมาละ ก่อนจะมาสอนกันได้ การสร้าง mod นะ ดูแป๊บหนึ่ง
ครับเกมเหรอ
PB นี่นะ กลุ่มนี้กลุ่มผมเนี่ย มา mod นี้นะ ผมจะสอนแบบไม่มีเสียงก็กลัวแบบว่ากลัวไม่รู้เรื่อง ก็เลยจะสอนแบบมีเสียงไปเลย มาดูเด็กดีเสียเด็กอะประมาณนั้น นี่นะ นี่นะ โปรแกรม3โปรแกรมก็เดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิป เนี่ยโปรแกรมเนี่ย3คลิป เอ้ย3เนี่ย แล้วก็ CS6 กับ plugin บวกไปละ ก็เดี๋ยวให้ใต้คลิป นี่นะ ก็ถ้าโหลดมาก็จะได้อย่างนี้ครับ แตกไฟล์มาเลย เข้าไปเลยครับ setup แป๊บนึง Copy Serial ด้วย
โปรแกรมอะไรวะเฟย
Copy ไป
มันเกี่ยวอะไรซีเรียล
เฮ้ย น้องไม่รู้อย่าเพิ่งยุ่ง
โห
พูดเป็นเล่น เอาไว้รู้นะว่าเอาไว้ใน เอ้ยไดนี่แหละ พูดเป็นเล่น กลุ่มคนสอนอย่าเพิ่งยุ่ง ก็รอไปเลยจังหวะนั้น
รอปุ๊บรอเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วกด
ยัง
F4 แล้วกดปุ่มนี้แล้วปุ่มแล้ว
สัตว์เอ้ยแม่งกวนต้นตีน เขาว่ากด สอนแบบละเอียดเลยอะประมาณนั้นครับ รอไปรอไป ไม่อยากตัดคลิปเดี๋ยวงง
โอเคครับน้อง 30,000 ตังค์ครับ ตังค์3 บาท
รอไป รอไป เสร็จแล้วเว้ย เฮ้ย finish ไปเลยสึบมา แล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาโปรแกรม3โปรแกรมนี้นะเฮ้ยเพิ่ง เอานี่ก่อน plugin กันนะ
โอ้ฟิวอย่าสอนกูรู้
นี่ไงก็กด CS ออก CS6 แล้วก็กด คลิกขวา แล้วกด อะไรวะ อะไรไม่รู้ แล้วก็ Open File มานะ
เอ้ยมันอยู่ที่นี่เว้ย
แอป CS6 plugin ลากมาเลย ลากมาเลย ปิดไปเลย แล้วก็3โปรแกรมนี้มา
เอามีดฟันดิ
Copy แล้วก็เอาไว้ในนี้ ลืมละ แป๊บนึง คลิกขวาแล้วมันจะแหลกแหลกประมาณนั้น
เกิดใกล้มึงด้วย
กดเอามาวางไว้หน้าจอนะแป๊บนึง ลีลาลีลา
เอานู่นเนี่ยทนาย ไม่ยังเดินอยู่เห็นหน้าเมื่อกี้
มาละก็วางที่นี่ วางหน้าจอนะ วางไป3โปรแกรมจังหวะนี้ วางไป อันไหนแรกวะ เน้น2 อันนี้อันสุดท้าย นี่นะ ก็มี3โปรแกรมนี่แหละ i3 Pack 2 i3 i2 แล้วก็ DDS Patcher CS6 นี่ครับ แล้วก็ลงปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็นี่ครับ ดูที่เลย PB นี่ PB นะ แล้วกด นี่ คลิกขวา นี่ โปรไฟล์ หรือว่าอยู่ในนี้ก็ได้ เนี่ยครับ โปรไฟล์ เอ้ย เอาไฟล์มันขึ้นมา Game Data แอป PBTH แล้วก็แพ็ก ก็ เอ้ย อย่าพึ่ง แป๊บนึงนะ แป๊บ แป๊บนึงก็เขียน แต่เราต้องเขียนไอ้นี่นะ ในเนี้ยเดสก์ท็อปเนี่ยแต่ผมเขียนตรงนี้เพราะมันช้า เขียนว่าอันนี้เป็น mod ก็ลากมาในนี้ เสิร์ฟอันที่สองก็ backup ไป เอาไว้ในนี้สองหน้าจอสองอัน นี่นะครับสองอันนะครับ backup อย่าลืมทำ backup ไว้นะ คือถ้าเราทำอันใหม่ก็คือเราต้องมีอันนี้ด้วย ดูไป
อ้าวกูมีมัดเบิดแต่กูไม่ใช้
ก็มันรำคาญเด็กเยอะ เอา arc แล้วกัน copy arc มา copy ไปแม่งลบก็ได้เก็บไว้ก่อน mod วางไป backup backup ก็คือเก็บไว้แล้วทำใหม่ได้ backup pack backup mod ก็ ไอ้นี่นะ i3 pack 2 ขึ้นมา แล้วก็เอาโปรแกรมเนี่ย mod ขึ้นมา desktop ใช่ไหมอยู่ใน desktop ก็ mod เข้าที่เนี่ยไอเนี่ยแพ็กมัน mod นั่นแหละ แล้วก็ ต้องขึ้นไฟล์ด้วย i3i นะ ส่วนบางไฟล์ก็ไปเขียนว่า diff บางโปรแกรมนะเฮ้ยบาง mod จะเป็น diff ก็ i3i diff ลดไม่ใช่ dump ไป dump ไฟล์ dump ไปแล้วกดmod ก็ dump ไปปึ๊บsuccess ไป แล้วก็เปิดไฟล์ mod มา เราก็ได้ arc a3 i3i ก็ นี่ครับเปิดอัน2เลยครับ i3 i2 ก็ลากมาในนี้เปิด ก็นี่ convert this convert this ก็ ที่ได้มา convert เรียบร้อยแล้ว ก็ลากเข้ามาในนี้เลย สืบ รอสักครู่
ยิงกันเองเลยนะในบ้านหลังเนี้ยแม็ก
หวังว่าคงจะเข้าใจ
อุ้ยกี่คนอะ
กี่ทีแล้ววะ5 ทีผ่านไปเร็ว นี่ครับ ก็ได้แล้ว
รู้ดีบอกกู
ก็เอานี้ก็ได้เนี่ยเอาบวกนะก็ ลากไปทำสีอันเนี้ยทำลายก็ได้แต่ยังไม่ทำ ทำไป แล้วก็เอาลบนี่นะลบไป ที่ไม่ต้องการก็ลบไป ซึบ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  ลบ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 ไปลบไปลบไปลบไป ถ้าซูมก็ control บวก ปรับให้เล็กลงก็ได้นี่เล็กลงหน่อย ตึ๊ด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 ลบไปแบบรายละเอียดเลยนะไม่ละเอียดมากหรอกลบ ลบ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 ไป ดังดังไหมล่ะ ก็เลยไม่อยากเสียงเนี่ยดังเอ้ยอ้าวหายหมด
การสวนนี่
ไม่สวยนะ ก็ลบตรงนี้นะ กดลบไป ลบตรงช่องว่างอ่ะ ไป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  เครียด
กิด
ใส่ไป
นี่มันอยู่ที่เดิม ตายแล้วเหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
ตายตายไป
เออตายไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวเหลือกระเป๋าตัวเดียว
นี่นะ
ไอ้กิดอย่ายิงกูนะไอ้กิด
ก็ ของที่สีนะ ที่ทาสีเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ อะไรไม่รู้
ใจกล้ากับ
ใหญ่หน่อย
แล้วใครไว้ตัวนั้น
นี่นะ ที่สีเอาสีอะไรดี สีทอง ทองประมาณไหนวะ สีนี้ดีกว่านะ นี่นะ แล้วก็เอาสีนี้ ปรับเป็น overlay
ช่วยกินแล้วกูช่วย
นี่ครับ overlay นะ
โอ้ยยิงกูแล้วกูไปหา
ลาดเลย มันก็จะติดสีอย่างเงี้ย
เสียวหลังไอ้เหี้ย มาแล้วหลัง
นี่ครับ เนี่ยไง นี่นะ
มีเวลา
อย่างนั้นเลยอ่ะ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็
โอ้มันโดนไอ้มันตายแล้ว
เอาอันนี้ออก คลิกขวา delete
เออกู
เป็นไง
ตาย
ลายปืน
ยาด่วน ยาเหี้ยอะไรล่ะเอ๊ะอย่าโผล่หน้าไปนะ
ดังเยอะ
ไอโอ
ฮะ
กด ถ้ากด save นะ
ใครวะ
กดนี่ไฟล์ save as
มึงก็ยิงกูตายอ่ะ
ฟึบเข้าไป
โอ้หลังทางเดียว
นี่นะ
ยิง
ตอนแรกก็จะเป็น Photoshop ธรรมดา
ไม่ทันแล้ว
ก็ปรับเป็น DDS
มันกลับมาคืนมันนั่นแหละตัวมันเองมาเอาอะไรตัวมันเอง
convert ทับไปเลย คุณต้องการอะไร อะไรไม่รู้ convert ไป ตกลงฟึบ
มันเองนั่นแหละมึงไม่รู้ไงมันเปลี่ยนชื่อไหนชื่อ
อั นนี้นั่น 1บิต 1บิต กด save ออกเลยเนี่ย ออกเลย สืบไป แค่นี้ก็
เข้าเกม
เอา mod อันนี้ขึ้นมา นี่ครับ
อัด
เอ้ย ขึ้นมาก่อน แล้วก็นี่ครับ DDS Patcher แล้วก็กดอันเนี้ย เข้าไปที่ mod นี่ มันต้องการหาอะไรนะ DDS ของเนี่ย DDS เปิดไปแล้วก็ ต้องหาของหา i3i ก็นี่ไง R i3 i 3 i กด patch เสร็จปุ๊บ กดปิดไป เข้าอันนี้ขึ้นมาแล้ว เปิดอันนี้ขึ้นมานะ กดที่ i3i เนี่ยนะ
เฮ้ยยกกระเป๋ายกกระเป๋า
เปิด replace this file with ไว้ แล้วก็ arc a3 i 3 i ก็กดตกลงไปปุ๊บ แล้วก็มันก็จะเป็นโปรแกรมของ mod ที่ใส่ในแพ็กได้แล้ว กด เสร็จไปก่อน finish ไป ปึ๊บกด คลิกที่ finish นะ แล้วกด save นี่ คือสำเร็จแล้ว ตกลงไปปึ๊บลบไปได้เลย finish มาก็จะขึ้นมา แล้วก็ copy ไปใส่ mod pack arc นี้นะ กด นี่นะ pause ไป แพสหรืออะไรรู้ ซึบกดอันแรกซึบ Windows 7นะนะ กดปิดไป ปิดไป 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 แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าเกมมาดูนะ เพิ่ม กลับมาอีกแล้ว ดูดิ อาร์คถาวรเอ้ย ไม่ใช่ อาร์คสีที่ทำเมื่อกี้ครับ ดู ดูดิ ดูอีก ดูอีก
กดทีมันด้วยโอ้โห ไอ้เหี้ยเกิดมาเปิดหน้าจอมาทีเดียว
ไม่เห็นนะมองไง คงจะรู้ครับ ดูก็ทิ้งปืนไปกดทิ้งปืนเลยนะ ก็ดูลายไปฉันไง มา เดี๋ยวยิงปืน ความแรงก็เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องงง อาร์คไม่ใช่ MP7 ด้วย นี่ไงก็ นะ เออสีสวยขึ้นน่าเล่นเออประมาณนั้น แค่นี้แหละ เออ คงจะรู้เรื่องนะที่อัดไป
Chain headshot.